วันนี้เป็นวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2561 วันนี้จะพามาไหว้พระที่วัดพระบาทภูพานคำ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะฮะ นี่คือบันไดนาค ที่เดินขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ แล้วก็ เดินขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ขึ้นไม่ลำบากเท่าไหร่ ผู้สูงอายุก็น่าจะเดินขึ้นมาได้ ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ก็คือวิวทิวทัศน์ ด้านหลังนั้นก็เป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะ เดี๋ยวให้เดินดูวิวรอบๆก่อน อันนี้ก็เป็นด้านหลังของพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ นั่นก็คือเป็น หลวงพ่อขาวนะฮะ ที่ เวลาเราขับรถผ่านจะมองเห็น หลวงพ่อขาว เด่น ตระหง่านมาจากไกลเลยละฮะ นี่ฮะ หลวงพ่อขาวนะครับ นี่คือ สร้างอยู่บนภูเขา ด้านหลังของหลวงพ่อขาวนี่ก็จะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับให้ดู วิวโดยรอบเดี๋ยวจะพาเดินไปดูทางด้านหลังนะครับ นี่คือวิวทิวทัศน์ของวัดนะครับ ให้ดู ตอนนี้แดดกำลังดีเลยฮะ แดดอ่อนๆรับวิตามินดีกัน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูด้านหลังนะครับ นี่คือ หิน ก้อนหินที่ตั้ง อยู่บน หินอีกที่หนึ่ง นี่นะมังที่พระเวลาท่านไปปฏิบัติธรรมที่ท่าน เรียกว่าชะง่อนหิน เนี่ยก็จะได้อาศัย ตรงด้านล่างนี่เป็นที่หลบ แดดหลบฝนนะฮะ เวลาท่านเดินธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมตามป่าเขานะครับ ดูความสวยงามของธรรมชาติสร้างสรรค์นั่นก็จะเป็น เขต ของสงฆ์ เขต สังฆาวาสนะฮะ ก็คือ เป็นที่สถานที่ต้องการความสงัด ความสงบ ไม่มีกิจห้ามเข้าไปเด็ดขาดนะครับ ด้านหลังเรานี่ก็จะเป็น เขื่อนแล้วฮะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีต้นไม้บังอยู่มองไม่เห็น ด้านบนนี้ก็จะเป็นศาลานะครับ ศาลาสำหรับพักผ่อน เวลาขึ้นมาไหว้พระท่านนะฮะ ให้ดูด้านหลังองค์หลวงพ่อขาวนะครับ ดูความ ใหญ่ ของหลวงพ่อขาว ดูความเวิ้งว้างของเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะ กินเนื้อที่เยอะพอสมควรนี่คือเดือนเมษา หน้าแล้งนะครับน้ำยังเยอะขนาดนี้เลยเรามองไม่เห็น ฝั่งทางโน้นฮะเห็นแบบ สลัวสลัวเพราะว่ามันมีหมอกนะฮะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย หนาวมาก หนาวเหมือนฤดูหนาว นี่คือวันที่ 9 เมษายน 2561 ก็ยังหนาว ดูนะฮะ ความอุดมสมบูรณ์ มี ชาวประมงหาปลาด้วย มีเรือชาวประมงหาปลาด้วย นี่คือทางที่เราสามารถขับรถขึ้นมาได้เลยนะครับเนี่ย ทางก็ไม่ชันเท่าไหร่ขึ้นมาก็ไม่น่าจะลำบากเท่าไหร่สำหรับ ผู้สูงอายุนะฮะที่ไม่ต้องการที่จะเดิน ทางบันไดนาคขึ้นมาเพราะต้องใช้ พละกำลังพอสมควรนะฮะดูวิวทิวทัศน์ ต้นไม้ ความร่มรื่นนะฮะ แล้วก็จะให้ดู มีร้าน ขายกาแฟตรงนี้ด้วยนะครับและนี่ก็คือ พระพุทธรูปนะครับ องค์นี้ ใบหน้าท่านจะมีเมตตาเปลี่ยนไปด้วยเมตตานะฮะ ให้ดู จะซูมให้ดูใกล้ๆ โอ้วันนี้ ท้องฟ้า สวยเหมือนกัน ให้ดูวิวของเขื่อนอุบลรัตน์อีกรอบหนึ่งนะฮะ ตรงนั้นก็กำลังสร้างศาลาดูครับยังไม่เสร็จเลย นั่นคือ พญานาคเจ็ดเศียรนะฮะ เป็นทางลงเดินลง สำหรับใครที่ต้องการเดินขึ้น นะฮะ ดูความ สวยงามความ ตระหง่านของหลวงพ่อขาวที่วัดพระบาทภูพานคำ อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ อ้าวนี่คือ จุดสูงสุดแล้วนะครับ ให้เห็นพญานาคเจ็ดเศียรแล้วก็บันไดนาค เลื้อยยาวจากตีนเขา ขึ้นมาถึง หลวงพ่อขาวข้างบนเลยครับ มองเห็นหลวงพ่อขาวจากระยะไกลนะฮะ ให้มองเห็นหลวงพ่อขาวระยะไกลอีกทีหนึ่ง ขาสั่นและตอนลงเนี่ย จะให้ดูหินธรรมชาตินะครับ ความสวยงาม ดูสิฮะ ดูหินก้อนนี้ เหมือนอะไร เห็นไหมมี3ท่อนนะ ส่วนหัวเนี่ย เหมือน ไดโนเสาร์นะ เนี่ย ลำตัว เป็นท่อนกลางแล้วก็ ส่วนท้ายเห็นไหม เหมือน ไดโนเสาร์ไดโนเสารัสเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ฮะดูใกล้ๆสิ หน้าเหมือนไดโนเสารัสไหมเหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ จินตนาการไป เหมือนไหมครับ ให้ดูป่าเขาโดยรอบภูมิทัศน์โดยรอบ เดี๋ยวก็จะจบคลิปนี้แล้วฮะ จะจบคลิปตรงที่ ตัวนี้ นะฮะ รูปหินลักษณะท่าทางคล้ายหัวไดโนเสาร์ พันธุ์ไดโนซอรัส สวัสดีครับ